พระของขวัญรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม ปีพุทธศักราช 2494 หลวงพ่อแจกพระของขวัญรุ่นที่หนึ่งหมดไปได้ครึ่งหนึ่ง ท่านก็สั่งให้ทำพระของขวัญรุ่นที่สองขึ้นอีก 84,000 องค์ ให้อาจารย์ตรีทาควบคุมดูแล แม่ชีธรรมกาย ให้ช่วยกันพิมพ์พระให้เสร็จเรียบร้อย เหมือนพระรุ่นที่หนึ่ง ทำความศักดิ์สิทธิ์ในโรงงาน ทำวิชาธรรมกายแล้ว ก็นำไปแจกต่อหลังจากพระรุ่นที่หนึ่งหมดไปอย่างรวดเร็ว แจกไปถึงปีพุทธศักราช 2499 พระของขวัญรุ่นที่สองหมดไปครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อก็อาพาธ ไม่สามารถฝืนสังขารแจกพระได้ ท่านจึงมอบหน้าที่ให้พระครูสมณธรรมสมาทาน เป็นผู้แจกพระแทน มอบหน้าที่ให้พระครูรูปนี้ทำแทนได้เพียงรูปเดียวเท่านั้น เพราะได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกายให้ตั้งแต่ยังเป็นสามเณร หลวงพ่อใช้ให้แก้โรค สั่งสอนเผยแผ่วิชาธรรมกายแทนท่าน ได้ผลดีเสมอมา และสั่งพระครูสมณธรรมสมาทาน ให้ทำพระของขวัญรุ่นที่สามต่อไปอีก จำนวน 84,000 องค์ เท่ากับสองรุ่นที่แล้ว มีผู้ช่วยคือพระครูปลัดณรงค์ ทิตยาโน ท่านเจ้าคุณราชโมลี พระมหาถนอมเขมิโก ให้อาจารย์ตรีทา คุมแม่ชีธรรมกายพิมพ์พระรุ่นที่สามเช่นเดิม เริ่มแรกที่พิมพ์พระรุ่นที่สามยังคงใช้พิมพ์เดิม พิมพ์ไปได้ประมาณ 20,000 องค์ ท่านพระครูสมณธรรมสมาทาน ก็สั่งให้หยุดพิมพ์ชั่วคราว เพราะแบบพิมพ์ไม่ชัดแล้ว ที่เราเรียกกันว่าพิมพ์ตื้น ต้องนำแบบพิมพ์ไปปรับแก้ แล้วจึงพิมพ์ต่อ พระรุ่นที่สามหลังจากนี้จึงมีลักษณะเป็นพิมพ์นูน พระของขวัญรุ่นที่สาม มีทั้งพิมพ์ตื้นและพิมพ์นูน รวมแล้วประมาณ 100,000 องค์ เกินจำนวนที่หลวงพ่อสั่ง เพราะยังมีวัตถุดิบเหลือเป็นที่น่าแปลกขณะที่พิมพ์พระรุ่นสามนั้น หลวงพ่ออาพาธแล้วท่านจึงไม่ได้ออกมาดู แต่ทำไมหลวงพ่อทราบว่าทำพระเกินจำนวนที่สั่ง วันหนึ่งท่านเรียกอาจารย์ตรีทาเข้าไปบอกว่าให้หยุดพิมพ์พระได้แล้วเกินแล้ว พระทั้งหมดได้นำเข้าโรงงานทำวิชาธรรมกายเพื่อทำให้พระศักดิ์สิทธิ์ก่อนเข้าพรรษาปีพุทธศักราช 2499 ดังนั้นพระของขวัญที่ทำสมัยหลวงพ่อมีชีวิตจึงมีเพียง3รุ่น วิธีการทำให้พระผงศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพระของหลวงพ่อมีกิตติศัพท์โด่งดังขึ้น เป็นที่นิยมนับถือ ไม่เพียงแต่ในหมู่นักสะสมพระ แต่ประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกอาชีพก็เสาะแสวงหา อยากได้มาไว้บูชาบ้าง ต้องการให้ท่านคุ้มครองบ้าง จึงเป็นที่อยากรู้ว่า หลวงพ่อทำพิธีพุทธาภิเษก หรือปลุกเสกอย่างไร นานขนาดไหน ขอเรียนให้ท่านผู้อ่านทราบไว้ณที่นี้เลยว่า พระของขวัญของหลวงพ่อตั้งแต่รุ่นที่หนึ่ง รวมทั้งรุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นพระที่สร้างขึ้นโดยคำสั่งของท่านทั้งสิ้น ไม่ได้เปิดหรือนำมาจากกรุเก่าที่ใด พระหลวงพ่อวัดปากน้ำจึงไม่มีขี้กรุ การสร้างพระของขวัญทั้งสามรุ่นหลวงพ่อท่านใช้ให้อาจารย์ปรีธาเป็นหัวหน้าควบคุมแม่ชีทั้งที่ได้ธรรมกายและไม่ได้ธรรมกาย รวมทั้งฆราวาสมาช่วยกันพิมพ์พระ มีส่วนผสมของดอกมะลิตากแห้ง และสิ่งอื่นๆตามส่วน มีเส้นเกศาของหลวงพ่อทั้งสามรุ่น ด้านหลังจารึกอักษรขอมว่า ธรรมขันธ์ เมื่อสร้างพระเสร็จก็ตากจนแห้งสนิทส่วนหลวงพ่อให้เรียงพระลงในลัง นำเข้าไปทำความศักดิ์สิทธิ์โดยบรรจุอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกายในโรงงานท่านบอกว่าพระนั้นไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่โต หรือขนาดเล็กเท่าใบมะขามก็ตามเป็นธาตุตายทั้งสิ้นต่อเมื่อทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์แล้ว จึงจะเป็นของเป็น พระของขวัญรุ่นที่หนึ่งจำนวน 84,000 องค์ทำพิธีบรรจุอานุภาพธรรมกายตั้งแต่แรม1ข้ามเดือน8ถึง15ข้ามเดือน11ตลอดพรรษา หลวงพ่อนำออกแจกแก่ผู้บริจาคทรัพย์ ร่วมสร้างโรงเรียน ในวันแรม6ข้ามเดือน11ปีพุทธศักราช 2493 ในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันเกิดของพระคุณท่านณพระอุโบสถวัดปากน้ำ พระของขวัญรุ่นที่สองสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2494 จำนวน 84,000 องค์ เมื่อหลวงพ่อแจกพระของขวัญรุ่นที่หนึ่งหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งประมาณ 40,000 กว่าองค์ มีส่วนผสมของพระรุ่นที่หนึ่งทำความศักดิ์สิทธิ์ในโรงงาน ทำวิชาธรรมกายนาน4 ปี เพื่อรอให้พระรุ่นที่หนึ่งหมดก่อน จึงนำออกมาแจก เริ่มแจกเมื่อปีพุทธศักราช 2497 แจกหมดเมื่อปีพุทธศักราช 2505 พระของขวัญรุ่นที่สามสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2499 จำนวน 100,000 องค์ หลังจากที่หลวงพ่อแจกพระของขวัญรุ่นที่สองหมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ประมาณ 40,000 กว่าองค์ มีส่วนผสมของพระรุ่นที่หนึ่ง และรุ่นที่สองทำความศักดิ์สิทธิ์ในโรงงานทำวิชาธรรมกาย นาน6 ปี นำออกมาแจกเมื่อปีพุทธศักราช 2505 แจกหมดไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2514 หลักการปกครองของหลวงพ่อ พ่อปกครองลูก หลวงพ่อท่านปกครองทุกคนที่อยู่ในวัด ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณร แม่ชี หรือว่าศิษย์วัด แบบพ่อปกครองลูก กล่าวคือให้ความรักความหวังดี ความจริงใจ เสียสละอย่างเต็มที่แก่ทุกคนเท่ากันหมด เหมือนทุกคนเป็นลูกแท้ๆ เป็นเลือดในอก ทุกคนจะได้รับความรักความเมตตาความปรารถนาจากหลวงพ่อเต็มร้อยทุกคน ถ้าคนคนนั้นมีพฤติกรรมอันเป็นการบั่นทอนความไว้เนื้อเชื่อใจของหลวงพ่อ ก็เป็นการลดแต้มของตน พ่อแม่จัดเป็นพระพรหมของลูก เพราะมีพรหมวิหารสี่หลวงพ่อก็เช่นกัน ท่านยึดพรหมวิหารสี่เป็นหลักปฏิบัติ ถึงพร้อมด้วยเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เรื่องความเมตตานั้นหลวงพ่อมีมานานแล้ว มีมาตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่น เมื่อครั้งออกบิณฑบาตได้ข้าวสวยเพียงทัพพีเดียว กับกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก ก็ยังสามารถแบ่งปันให้สุนัขแม่ลูกอ่อนที่หิวโซได้ เลยกลายเป็นแรงจูงใจให้ตั้งโรงครัว เลี้ยงผู้อยู่ใต้ร่มใบบุญของท่านทุกรูปทุกคน ไม่ให้เจอกับความอดอยากหิวโหยอย่างท่าน ไม่ต้องเดินตะเวนบิณฑบาตท่ามกลางสายฝนหรือลมหนาว ทำให้เสียเวลาท่องทบทวนตำราหรือปฏิบัติธรรม การปกครองของหลวงพ่อแบบพ่อปกครองลูก มีหลักฐานปรากฏในวันที่มีผู้มีจิตศรัทธานำผ้าป่ามาทอด และอาราธนาหลวงพ่อให้แสดงธรรมเทศนา ท่านกล่าวว่า เจ้าอาวาสนี้ก็เป็นประมุขของสงฆ์ในวัดปากน้ำนี้ ถ้าเจ้าอาวาสชักถูกพระสงฆ์ทั่วหมดแล้ว เจ้าอาวาสแจกแก่พระภิกษุสามเณรองค์หนึ่งจะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใด เจ้าอาวาสให้ทั้งสิ้น วัดปากน้ำน่ะ ค่าไฟฟ้าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเขาบอกว่า 2,000 กว่าบาทแล้ว ถึงกระนั้นเจ้าอาวาสก็สนับสนุนทุกเดือนไป พระภิกษุสามเณรไม่ต้องออกแจกให้ ไรจีวรขาดตกบกพร่องแจกให้ทั้งนั้น ทอดกับเจ้าอาวาสถูกทั้งวัด และตั้งแต่บวชมาปฏิญญาณขาดในใจ ไตรจีวรไม่มีขายมีแต่ให้เรื่อยไป ขอให้ซื้อไม่ได้ แจกพระแจกเณรหมด ถ้าคิดว่าผ้าเขาทูลหัวแล้ว ก็ให้เขาประสงค์บุญกุศลในพระพุทธศาสนา ผู้รับก็มีศรัทธาก็ต้องการ ผ้าน่ะเป็นวัตถุธรรมดาเมื่อย้อมแล้วเขาเรียกว่าผ้าย้อมฝาด เจ้าของมีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา น้อมมาถวายพระสงฆ์ กากที่เจ้าของให้น่ะ เจ้าของนั้น ได้เนื้อไปเสียแล้ว เอาเปลือกให้แก่ภิกษุ ถ้าภิกษุโง่ไม่ฉลาดทันเจ้าของ ก็เอาไปเก็บใส่ตู้ไว้ แมลงสาบหนูกัดเสียหายไป ถ้าไม่ฉลาดพอ ถ้าฉลาดพอเมื่อเจ้าของเขาสละเช่นนั้นแล้ว ก็เก็บเอาไว้แจกแก่พระภิกษุสามเณร อัดเอาบุญเสียเหมือนกัน กากนั้นได้ไปถวายไป แต่บุญเอาเสียอีกชั้นหนึ่งนี่เรียกว่าฉลาดได้สองชั้นสามชั้นนี่แหละ ต้องการเอาผ้าไว้นุ่งผ้าห่มพอสมควรนั่นแหละ ถ้าผู้ฉลาดรับแล้วก็เท่าไรให้หมด ท่านผู้นี้ปรากฏว่าจะเป็นอายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ถ้าสมภารประพฤติได้ดังนี้อยู่วัดไหนวัดนั้นก็เจริญนั่นแหละ ภิกษุสามเณรอุ่นหนาฝาคั่ง เหมือนกับพ่อกับแม่มีอะไรแจกได้ทั้งนั้น วัดปากน้ำอย่างนั้น ผู้ที่ปกครองเป็นเจ้าอาวาสอยู่น่ะ ได้อะไรมาก็ตามเถอะ คิดว่าพระภิกษุสามเณรที่มาอยู่ด้วยเหมือนกับลูกกับเต้า ไม่หวงไม่เสียดายกัน ติดขัดอะไรมาแจกให้ทั้งนั้นไม่ขัดเมื่อเป็นเช่นนี้ภิกษุสามเณรก็สุขสบายอุ่นหนาฝาคั่ง เหมือนอยู่กับแม่ พ่อ ลูกเขาก็รักเหมือนแก้วตา ถ้าว่าเขารู้ว่าภิกษุผู้ปกครองเอาใจใส่เหมือนเช่นนั้นละก็ เขาก็เคารพนับถือ เขาก็เห็นว่าลูกเขาอยู่อุ่นหนาฝาคั่งเช่นนั้นดีแล้ว เขายิ่งเลื่อมใสศรัทธา เขาไม่ตระหนี่ทีเหนียวอะไรหรอก เขากลัวอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ว่าในพระพุทธศาสนา เมื่อทำแล้วเก็บเอาไปถลายเสียทางอื่นเท่านั้นแหละเขากลัวนัก การปกครองคนหมู่มากนั้นเป็นที่น่าหนักใจ เพราะบางคนก็ว่าง่ายสอนง่าย บางคนก็สอนยากไม่เชื่อฟัง แล้วยังหาวิธีหลบเลี่ยงคิดว่าหลวงพ่อไม่รู้ อยู่แต่ในวัดหารู้ไม่ว่าหลวงพ่อรู้ทุกอย่าง รู้กระทั่งว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ หลวงพ่อชอบคนที่มีความองอาจกล้าหาญ กล้าสู้กับความจริง เพราะหลวงพ่อเป็นคนองอาจกล้าหาญ กล้าพูดในสิ่งที่เป็นความจริง และเป็นประโยชน์ต่อหมู่ชน ท่านบอกว่าถ้าทุกคนพูดความจริงกับท่าน ไม่ปิดบัง ท่านจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้ถูกต้อง มีอะไรก็พูดออกมาไม่ต้องปิดบัง หลวงพ่อรู้ทุกอย่าง เพราะมีสมุดพกท่านพูดอย่างนี้เสมอ เมตตาเป็นเนืองนิด หลวงพ่อมีความรักความเมตตาความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขอยู่เสมอ เห็นได้จากการตั้งมโนปณิธานต่อหน้าพระพุทธประธานในพระอุโบสถว่า บรรพชิตที่ยังไม่มาขอให้ได้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข ท่านไม่เคยเอ่ยคำปฏิเสธผู้ใดเลย หลวงพ่อสามารถเลี้ยงคนได้ทุกวันวันละ2 มื้อ มื้อละ 1,200 คน บางวันก็มากกว่านั้น แม้เมื่อมรณภาพไปแล้ว ท่านก็ยังสามารถเลี้ยงดูทุกคนที่เข้าไปวัดปากน้ำ ให้อิ่มหนำสำราญสุขสบายได้จนถึงทุกวันนี้ ท่านได้บอกไว้ล่วงหน้าว่า พวกเองคอยดูนะ แม้เมื่อหลวงพ่อตายไปแล้ว ก็จะเลี้ยงดูให้พวกเองได้อิ่มหนำสำราญ ไม่ต้องกลัว ขอเพียงให้ทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจปฏิบัติกันให้จริงจัง ตอนนั้นทุกคนได้ยินหลวงพ่อพูดเช่นนี้ต่างก็นึกไม่ออก และไม่ค่อยเชื่อเท่าใดนักว่า ถ้าหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วจะเลี้ยงดูลูกศิษย์ให้อิ่มหนำสำราญกันได้อย่างไร ท่านจะทำโดยวิธีไหน หลวงพ่อท่านให้ความเมตตากรุณาแก่ทุกคนอย่างเสมอภาค ไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง ท่านสอนอยู่เสมอว่าให้ทุกคนมีเมตตากัน ไม่ให้ดูหมิ่นเหยียดหยามกัน การดูหมิ่นเหยียดหยามกันแสดงให้เห็นถึงความปราศจากเมตตา ในกันและกัน ใครที่มีนิสัยเช่นนี้ให้กลับใจเสียใหม่ บางคนดูหมิ่นผู้อื่นโดยที่ตัวไม่รู้ตัวก็มี เห็นว่าเขาเล็กกว่าด้อยกว่า สู้ไม่ได้ก็ว่าเอา ตามชอบใจ พูดจาไม่ไพเราะ พูดจากักขระหยาบช้ากับเขา ท่านเปรียบว่าเหมือนเรือนยอดที่จะถูกทำลายลงด้วยไฟนั้น เพราะไหม้แต่เรือนย่อยขึ้นไป ไหม้เรือนเล็กๆก่อน แล้วลามไปไหม้เรือนยอด ความร้อนเกิดจากชั้นน้อยขึ้นมาไหม้เรือนยอดได้ฉันใด ความเกลียดชังของผู้น้อยก็สามารถทำลายผู้ใหญ่ได้ฉันนั้น เมื่อเจอผู้ใหญ่กว่า ก็ให้ตั้งอยู่ในความเมตตารักใคร่ ปรารถนาให้เขาเป็นสุข เมื่อเจอผู้อยู่ในระดับเดียวกัน ก็มีเมตตาปรารถนาให้เขาเป็นสุข เมื่อเจอผู้ต่ำกว่าก็ให้มีเมตตาปรารถนาให้เขาเป็นสุข กระทำกิจกรุณา สมเด็จพระสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริมหาเถระ วัดพระเชตุพน ครั้งเป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้นิพนธ์ประวัติของหลวงพ่อ เล่าถึงความมีเมตตากรุณาของหลวงพ่อไว้ดังนี้ หลวงพ่อมีเมตตาปราณีเป็นนิสัย ใครเดือดร้อนมาไม่เคยปฏิเสธ ย่อมให้อุปการะตามสมควร แต่ไม่ชอบคนโกหก ถ้าจับโกหกได้แม้ครั้งเดียว ท่านก็ว่าคนนี้เก๊โกหกกระทั่งเรา ก็เป็นคนหมดดี เช่นคราวหนึ่งมีคนแก่มาเรียนกรรมฐาน มีศรัทธากล้า พอได้ผลแห่งการปฏิบัติบ้าง แต่ยังอ่อน กลับบ้านลาลูกเมียมาวัดปากน้ำอีก มีปลาแห้งตัวหนึ่งมาถวายหลวงพ่อ บอกว่ามีเท่านั้นเอง เพราะเป็นความยากจน หลวงพ่อหัวเราะชอบใจพูดว่าให้มันได้อย่างนี้สินา นี่แหละเขาเรียกว่าคนรวยแล้ว มีเท่าไรถวายจนหมด เมื่อครั้งพระพุทธเจ้า นางปุณณทาสีถวายแป้งจี ทำด้วยรำแก่พระพุทธเจ้า ต่อมากลายเป็นคนมั่งมี ปลาแห้งของเราตัวหนึ่งราคาสูงกว่ารำมากนัก เป็นกุศลมากแล้วที่นำมาให้ พูดกันไปมาในที่สุด ก็ขอร้องให้หลวงพ่อบวชให้ เพราะไม่มีสมณะบริขารจะบวช หลวงพ่อก็จัดการให้ ความปรารถนาของเขาก็เป็นผลสำเร็จอย่างดียิ่ง เรื่องการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น หลวงพ่อจะสอนสั่งให้พยายามทำเป็นอาจิน ท่านมักจะยกตัวอย่างของพระพาหิยะ พระพาหิยะนั้นได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ แล้วบรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ แล้วทูลขอบวช พระพุทธองค์ให้ไปหาบริขาร คือบาทและจีวรมาให้ครบ ปกติ ผู้ที่จะได้รับการอุปสมบทเอหิภิกขุอุปสัมปทา จากพระพุทธองค์นั้น จะมีไตรทิพย์เกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์ที่เคยสร้างสมมา แต่พระพาหิยะไม่มี เพราะในอดีตไม่เคยถวาย ไม่เคยให้บาทจีวร สบง สังฆติแก่ใครๆเลย จึงยังไม่สามารถบวชได้ ทั้งๆที่บรรลุอรหัตผลแล้ว ในขณะที่พระพาหิยะ เที่ยวเดินหาบาทและจีวรนั้น ด้วยวิบากกรรมได้ถูกแม่โคขวิดตาย จึงไม่มีโอกาสได้บวช พระพุทธองค์เสด็จกลับจากบิณฑบาตเห็นซากศพของพระพาหิยะทิ้งอยู่ที่กองขยะ จึงให้ภิกษุไปจัดการฌาปนกิจ แล้วทำสถูปบรรจุอัฐิธาตุไว้ ได้ตรัสยกย่องพระพาหิยะว่า เป็นเอตทัคคะในทางขิปปพิญญา เป็นเลิศในทางบรรลุธรรมได้รวดเร็ว เอตทัคคังภิกขเว มะมะ สาวกานังภิกขุนัง ขิปปาพิญญานัง ยะทิทางพาหิโย ทารุจีริโย ภิกษุทั้งหลาย พาหิยะ ทารุจีริยะนี้ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้เร็วพลัน การที่พระพาหิยะไม่มีบาทจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์เหมือนผู้อื่นอื่น เพราะในอดีตชาติ ท่านเคยบวชและบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลานานถึง 20,000 ปี แต่ท่านไม่เคยสงเคราะห์บาท